ที่เมืองนอกนะแพงด้วย เออดิฉันเออไม่ทราบ
ค่ะท่านนายก แหมหลายวันแล้วนะ ที่เราเนี่ยไม่ตอบโต้เลยการที่รัฐบาลกัมพูชาเนี่ยเอาคนมาขึ้นที่ปราสาทตาเมือนธมขึ้นที่ช่องบกแล้วก็มาชี้หน้าด่าทอทหารไทย
ได้ทำไมไม่ได้ ทำไมไม่เขียนตัวนี้ทำไมจะไม่ได้ ชี้หน้าใครชี้หน้าใครแล้วคุณชี้หน้าใคร คือคุณนี่กัมพูชาคุณก็ลงไปดิ
เรามีศักดิ์ศรีนะแล้วพื้นที่แผ่นดินไทยทุกตารางนิ้วเป็นของเราปล่อยให้คนของเขาเนี่ยแล้วทราบมาว่าเป็นลูกหลานของตระกูลนโรดมด้วยนะคะ ท่านต้องตอบโต้ค่ะจะใช้วิธีการทูตประท้วงสถานทูตหรือประท้วงรัฐบาลกัมพูชาก็ต้องทำไม่ใช่นิ่งเฉยแบบนี้ทหารเนี่ยเจอทั้ง ระเบิดขาขาดทหารเจอทั้งดูถูกเหยียดหยามศักดิ์ศรีที่หน้าด่าทอรัฐบาลไทยนิ่งเฉยท่านนายก ทำงานซะบ้างนะคะท่านทำไม่ได้ตอนนี้ก็ต้องให้ลูกน้องท่านทำไม่ว่าจะรัฐมนตรีกลาโหมหรือรัฐมนตรีมหาดไทยให้เขาตอบโต้อย่างเป็นทางการค่ะท่านนายก